ชาเราไปไหนกันลูก เรากำลังหนีสัตว์ประหลาดใช่ไหมหนีสัตว์ประหลาดเปล่า
ใช่
ตามมาเปล่า
ตามมา
โอ้ ตามมานะครับทุกคนเดี๋ยวคอยดูนะ มันไงนะชาเห็นป่ะ วิ่งมาแล้วเนี่ย
ทุกคนแบบเนี้ย
โอ้เยอะเลยไหมมันเยอะไหมตามมาเยอะเลยไหม
ทำไมเยอะ
โอ้เมื่อกี้มันมาจากทางน้ำใช่ไหมมันไหลมาจากทางน้ำใช่ไหม ทางน้ำตกนะ โอ้ เราก็นั่งรถก๊อฟหนีสัตว์ประหลาดกันนะครับ เพียบเลยมันยังตามมาอยู่เลย สวัสดีครับวันนี้น้องกระชามาเที่ยวนครนายกนะภูสักธารรีสอร์ทใช่ไหม ได้อะไรมาหยิบอะไรมาเนี่ย ดอกไม้ได้ดอกไม้มานะครับนี่ดอกไม้ในมือ เอาฝากทุกคนเลยสวยไหมนะครับสวยไหม นี่ตรงนี้เป็นบ้านเรือนไทยแม่ดูสินะเห็นป่ะ เพียบเลยตรงนี้มีบ่อปลาด้วย มาดู มาพ่ออุ้มนชาไปดู เอาพ่อจับไว้ไม่ต้องกลัวพ่อเล่น นะมีปลาเห็นไหม ปลาเยอะไหม เกาะพอไม้ตกไหม ปลาเพียบเลยเห็นไหม แม่ดูปลาข้างเต็มเลย เฮ้ย จระเข้นี่ มันมาทำอะไรอ่ะ กัดอะไร กัดปลาเหรอ ปลามันจะสู้ได้ไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่าเนอะกลัวเนอะ ให้มันอยู่ในนี้นะเราไม่มีไม้กระทามาไปดีกว่าเร็ว
ไม่อยากให้แบบ
ไปแล้วไปก่อนเร็วเดี๋ยวไปดูตรงนู้นเดี๋ยวไปดูตรงนู้นเร็ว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  โอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนโหวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก โอ้ยังไงมันอยู่ตรงนั้นแม่ดูสิมันอยู่ตรงนั้น จระเข้ใช่ไหมโอ้ยไปดีกว่าเร็ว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  เฮ้ย ไม่ใช่แค่จระเข้แล้วนะชานู่น ไดโนเสาร์สไปโนซอรัสใช่ไหม ใช่เปล่า ไปดีกว่าว้า นะชามีทีเร็กด้วยเห็นหรือเปล่า ไปกันดีกว่าตัวใหญ่มากเลยวิ่งก่อนวิ่งก่อนพ่อปล่อยมือแล้ววิ่งเองแล้วไปแล้วไปแล้วไปก่อนแล้วว้าย ตัวใหญ่เลยโอ้ย นี่ก่อนตัวอะไรไม่รู้ทำไมที่นี่ตัวสัตว์ประหลาดเยอะจังอะ คฑาวิเศษก็ไม่ได้เอามาด้วยนะเร็วเร็วเร็วเดินไปเดินไปตัวอะไรชาเจอตัวอะไร
เฮ้ย
ตรงไหน ตรงนู้นเหรอ โอ้ นั่นไงมันอยู่ตรงรถก๊อฟน่ะ โอ้ยคนลงไปแล้วคนลงหนีมาแล้วนั่น รถก๊อฟจน โอ้รถก๊อฟขี่หนีไซเรนเฮดมาแล้วนั่น ไซเรนเฮดตามรถก๊อฟมา โอ้ไซเรนเฮดตามรถก๊อฟมาครับโอ้หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว โอ้ย Nacha Cha กับแม่เพราะว่าไม่ไหวแล้วล่ะ เรา จับมันไหม เดี๋ยวพ่อจับเลยไหม จับไซเรนเฮดเอาไปที่อื่นเลยโอเคไหม จับเลยนะแบมือไว้นะ เอาละเจ้าไซเรนเฮด ลอยมาในมือ Nacha เลยนี่มือ Nacha นี่เล็กๆนี่อ่ะลอยมาแบมือไว้ลูก โอ้ลอยมาลอยมาลอยมาโอ้ยลอยมาแล้วลอยมาแล้ว โอ้ลอยมาแล้ว Nacha รีบกำเร็วกำโอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ในมือเปล่า โอ้มันสั่นไหมมันสั่นไหม โอ้มันสั่นโอ้มันสั่นยังไง โอ้โหทำโอ้ยแบมือโอ้ยเดี๋ยวมันหลุดออกมากำไว้ก่อนกำไว้ก่อนไปเฟี้ยงมันไปที่อื่นก่อนเฟี้ยงมันไปเลย โอ้ดูแล้วเฟี้ยงออกไปนอกโลกเลยโอ้ยขึ้นฟ้าไปเลยโอ้ออกนอกโลกไปเลย เย่ครับปกป้องได้ยัง เย่เย่เย่กันแล้วเย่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  ดูตา ฮะ น้อง Nacha วันนี้มาเที่ยวไหนคะ นคร ไอ้มาจากนครนายกค่ะนี่เรามาพักที่ ภูสักธารรีสอร์ทนะครับมาดูครับบรรยากาศเป็นยังไงนี่ เราอยู่ชั้น3นะครับจะสูงหน่อยนะวิวดีมากเลยเห็นไหม มีเสียงจิ้งหรีดจั๊กจั่นคอย ได้ยินเต็มเต็มเลยได้ยินเสียงจิ้งหรีดจั๊กจั่นเพียบเลยใช่ไหมนะชา ดูครับดูครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับนี่ แล้วก็จะมีใช่จั๊กจั่นเพียบเยอะแล้วจะมีลำธารนะครับ นี่ลำธารลำธาร โอ้มีเรือมาด้วยมีเรือมาด้วย โอ้ โน่นั่นไงนั่นไงเรือไปแล้วนั่น โอ้เขาเล่นอะไรกันนะเขาเรียกอะไรนะ ล่องแก่งใช่ไหม นี่มีพี่ๆเขากำลังเรียนอะไรอยู่ก็ไม่รู้ น่าจะเรียนการ ดูใกล้ๆนะครับน่าจะเรียนการพายเรือนะครับอ๋อ นี่สวยไหมล่ะ โอ้ณชา บนภูเขาลูกนู้นไกลๆ มีตัวอะไรเต็มเลยอะสัตว์ประหลาดอยู่บนภูเขาเพียบเลยอะ3-4 ตัวเลยโอ้โหเยอะจังเลยณชาเอากระทามาหรือเปล่าณชาเอากระทามาไหม ไม่ได้เอามาเหรอณชากระทามาไหมเรียกกระทามาแล้วเรียกกระทามาให้พ่อ โอ้ เย้ได้กระทามาแล้วจัดการเลยจัดการ ยิงไปทางนู้นเลยอ้าวพ่อเป็นสัตว์ประหลาดเหรอ1 2โอ้โหยิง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 โอ้ยิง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 โอ้ไปแล้วสัตว์ประหลาดโดนณชายิงครับ เป็นไงเจ้าสัตว์ประหลาดโอ้โหณชายิงใหญ่นะ เย้มันหายไปแล้วเฮ้ยมันหายไปไหนอะเฮ้ยมันยังไม่ตายนี่ เฮ้ยมันหายไปไหนเดี๋ยวดูสิ มันหายไปไหน ตรงไหนอะ หืณชาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนั้นเหรอไหนดูสิ เฮ้ยจริงๆด้วยนั่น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 ณชายิงไปแล้วยิงไปมันมาที่รีสอร์ทแล้ว โอ้ดูท่ายิงท่าใหม่ครับโอ้ที่คางโอ้โหจุ๊บกระทาครับมาเจ้าสัตว์ประหลาดโดนณชายิงแล้วนั่น นี่มันมีอยู่บนเวทีนี้ตัวหนึ่งนะนี่พอเห็นนี่ โอ้โหยิงใหญ่ณชายิงใหญ่ โอ้ เย้ระเบิดหายไปเลยโอ้ นะ สัตว์ประหลาดไม่กล้ากับณชานะครับวันนี้ณชาปราบเรียบนะครับโอ้โห และแล้วลำน้ำก็กลับมาสวยงามอีกครั้งหนึ่งนะฮะสัตว์ประหลาดหายไปแล้ว เป็นไง พี่ๆจะไปลงเล่นน้ำแล้วเห็นป่ะณชา พี่ๆจะลงเล่นน้ำแล้วเห็นป่ะณชาอยากเล่นน้ำไหมคะ ไหนณชาอยากเล่นน้ำไหมคะ ไหนหันมองข้าค่ะอยากเล่นน้ำไหมโอ้โหท่ายิงท่ายิงอยากเล่นน้ำไหมคะ โอเคเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันไหม โอเคบายโอเคณชาได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงอะไรดังมากเลยอะ จั๊กจั่นหรือเปล่า ใช่ไหม ไปดูกันไหมไอ้เขายินเสียงจั๊กจั่นนะทุกคนมาดูเร็ว นี่มีเสียงจั๊กจั่นอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ฮะ นี่ไงทุกคนได้ยินไหมเสียงจั๊กจั่น เนี่ยมันอยู่ต้นไม้ต้นเนี้ย โอ้ต้นนี้ก็มีเหรอ โอ้จั๊กจั่นเต็มเลยที่เนี่ยเจอจั๊กจั่นยัง เจอยัง เดี๋ยวพ่อเสกมันลอยมาในมือเอาไหมเอาไหม
มีหมาด้วย
โอ้ยหมามาไล่กัดอะไรหมามาไล่กัดอะไรกัน โอ้หมามาไล่กัดอะไรกันอ่ะโอ้ มาไล่กวดอะไรกันหรือเปล่า โอ ยังไง หมามันเจอไซเรนเฮดแล้วณชามันเห่าไซเรนเฮดใหญ่เลย ณชาไล่มันไปก่อนเร็วเสกไม้คฑาวิเศษไล่มันไปก่อน ช่วยหมาก่อน เอ้ยนั่นไงเจ้าไซเรนเฮดโดนณชาเสกแต่ตัวจิ๊ดเดียวแล้วไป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 โอเคมันหายไปแล้วมันเดินหนีไปเลยนะอะณชาพ่ออยากเจอจั๊กจั่นจังเลยอ่ะณชาเสกจั๊กจั่นใส่มือพ่อหน่อยสิ เจ้าจั๊กจั่น จั๊กจั่นมาเลยจั๊กจั่น เอาไม่เห็นมาเลยอ่ะ โอ้ต้นนี้นี่เอง จั๊กจั่นลอยมาเลยลอยมา เฮ้ยจั๊กจั่นมาแล้วนี่ไงณชาเสกมาใส่มือพ่อเหรอ ทุกคนดูสิณชาเสกจั๊กจั่นได้ด้วยนะดูดูดู นี่ณชาเห็นไหมเห็นจั๊กจั่นไหม ตัวนี้มันกินได้ไหม
กินไม่ได้มันกัด
มันกัดเหรอไหนแล้วชาลองจับมันสิคะจับมันเบาๆได้ค่ะ จับไม่กัดค่ะมันน่ารักจับเบาๆ จับที่ตัวมันสิคะอย่าจับปีกมัน น่ารักไหม จับได้ พ่อบอกแล้ว ตัวนี้กินได้นะ อ้าปากเลยพ่อให้กินอ่ะ
แต่มันกัด
กัดเหรอลองอ้าปากก่อนลองอ้าปากก่อนมันกินได้ตัวนี้อ้าปากเลย
มันขยับขยับเลย
มันขยับเหรออาจจะกินได้ก็ได้นะ นี่มันจะไปไหนแล้วเนี่ย เขาบอกว่าจั๊กจั่นเวลากำมันจะร้องเหรอพ่อลองกำดูสิกำไม่แน่นนะ ลองไหม ไม่ลองฮะตอนนี้มันเป็นเบบีจั๊กจั่นหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวมันไม่ยอมอยู่ในมือพ่อแล้วมันก็ไม่ยอมบินด้วยนะตัวนี้เนี่ย แล้วชาไปเสกมาจากไหนอะลูก เสกมาจากตรงไหนตรงนั้นเหรอมันมีเยอะเหรอ มีเยอะใช่ไหมต้นเนี้ย โอเคแล้วชาพ่อว่าเราปล่อยมันไหมปล่อยมันกันไหม สงสารมันนะ โอเคแล้วชาเสกคาถาพิเศษมันไป โอเค จั๊กจั่นณชาปล่อยกลับแล้วนะบินไปสิ ณชามันไม่บินนะลูกอ่ะ มันไม่ยอมบินนะค่ะ ทุกคนเห็นไหมจั๊กจั่น น่าจะเป็นเบบีจั๊กจั่นนะเนี่ยดูตัวเล็กมากเลยค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวพ่อเอาไว้ตรงนี้นะแล้วให้มันบินไปหาพ่อหาแม่มันเองนะ
Okay.
โอเคไหม มันไม่บินนะสิเนี่ยนะชาดูสิมันอุ้ยมันบินแล้ว อ๋อมันบินไปหาแม่มันที่ต้นนั้นแล้วไปแล้วเย่ๆก่อนแล้วเย่ๆแล้วเย่ๆบ๊ายบายมันก่อนแล้วบ๊ายบายโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ มันไปหาแม่มันแล้ว บ๊ายบาย